สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์แรกที่น้องเฟียสต้องไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางระหว่างเดินจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ เราก็จะเดินประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะถึงโรงเรียน นี่ก็จะมีเด็กๆไปโรงเรียนกันในช่วงเช้านะคะ เราก็จะเดินตามถนนไปนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณสนามหน้าโรงเรียนของเธอนะคะ นี่บรรยากาศ นี่ก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นสนามกว้างๆ ไว้ให้เด็กนักเรียนวิ่งเล่นนะคะ ในช่วงที่พักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องเรียนของเธอนะคะ เดินขึ้นมาบนตึก นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะคะ เดินสำรวจนะคะ ว่าห้องไหนเป็นยังไงบ้าง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้องของเธอนะคะ นี่คุณครูมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเรียนที่การนั่งโต๊ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ตอนเที่ยงค่ะ คุณแม่ไปรับ เดินให้สับเลยค่ะ เดินสับเลยค่ะ เดินไปรับน้องนะคะ เดินไปรับน้องตอนเที่ยงนี่มาแล้ว ไปยืนรอเที่ยง 10 นาที น้องเฟียสมาแล้วค่ะ ทุกคนก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ผู้ปกครองก็จะมารับตามจุดนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่หลังจากเลิกเรียนและถึงบ้านแล้วนะคะ นี่มีใบงานมาหนึ่งใบนะคะ โชว์ใบงานค่ะ